เวลาพูดถึงการทบทวนวรรณกรรม หลายคนคงนึกภาพตามเลยว่า โอ้โห น่าเบื่อแน่ๆ เป็นแค่การบ้านที่ต้องทำส่งอาจารย์ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูล่ะครับ ลองมองว่ามันคือการสืบสวนคดีที่โคตรจะน่าตื่นเต้น ที่เราทุกคนเนี่ยคือนักสืบ และเป้าหมายของเราก็คือการค้นพบอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใครเจอมาก่อนเลย แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จะทำยังไงให้งานของเรามันไม่ซ้ำกับใคร ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา นักวิจัย หรือแม้แต่คนทำงานสายสร้างสรรค์ ทุกคนต้องเจอปัญหานี้หมดเลยใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอเดียที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันสดใหม่แล้วก็มีคุณค่าจริง ๆ เอาละครับ นี่แหละคือคดีที่เราจะมาสืบสวนหาคำตอบไปด้วยกัน โอเคครับ มาเริ่มไขปริศนากันเลยดีกว่า การทบทวนวรรณกรรม หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าบทที่2เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่แค่การไปก๊อปปี้บทคัดย่อของคนอื่นมาแปะๆเรียงๆกันนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือขั้นตอนการสืบสวนแบบจริงจังเลยครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า คดีที่เราสนใจเนี่ย มันยังมีจุดที่ยังไม่มีใครคลี่คลาย แล้วงานของเรานี่แหละ ที่จะเข้าไปอุดช่องว่างนั้น เอาละในการสืบสวนทุกคดีสิ่งแรกที่นักสืบต้องทำคืออะไรครับ ก็คือการรวบรวมหลักฐานกับเบาะแสให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ ในโลกของงานวิจัยก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ นี่คือขั้นตอนการสืบค้น หรือการตามหางานเก่าๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยมีใครทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้าง แต่การจะค้นหาแบบสเปะสปะมันไม่ได้ผลนะครับ เราต้องมีกลยุทธ์ อย่างแรกเลยนะ ต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดๆก่อน เช่น โอเค เราจะดูเฉพาะงานวิจัยในช่วง 10 ปีล่าสุดนะ แล้วก็เอาแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็พอ จากนั้นก็มาวางแผนการค้นหาครับ ว่าเราจะใช้ keyword หรือคำค้นหาอะไรบ้าง และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ตั้งเกณฑ์คัดเลือกครับกำหนดไปเลยว่างานแบบไหนที่เราจะเก็บไว้เป็นเบาะแส แล้วงานแบบไหนที่ไม่เกี่ยว โยนทิ้งไปเลย แล้วนักสืบที่ดีก็ต้องมีเครื่องมือคู่ใจใช่ไหมครับ นี่เลย toolkit ของเรา Google Scholar เนี่ยก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ ใครๆก็ใช้กัน แต่เครื่องมือสำคัญที่อยากจะเน้นเลยนะฮะ คือโปรแกรมจัดการบรรณานุกรมอย่าง Zotero หรือ Mendeley พวกนี้แหละ โดยเฉพาะ Zotero เนี่ยทั้งฟรีและทรงพลังมากๆ มันจะช่วยให้เราเก็บแล้วก็จัดระเบียบเบาะแสทั้งหมดได้แบบโอ้โห เป็นระบบสุดๆ ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับ พอเราได้เบาะแสมากองเต็มโต๊ะแล้ว ขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับที่สนุก เราไม่ได้แค่อ่านผ่านๆนะครับ แต่มันคือการสอบสวนหลักฐานแต่ละชิ้นแบบลงลึกเลย เราต้องจัดระเบียบมัน วิเคราะห์มัน เพื่อมองหาความเชื่อมโยงต่างๆ แล้วก็พยายามมองให้เห็นภาพรวมของคดีทั้งหมด และนี่คืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดในขั้นตอนนี้เลยครับ เขาเรียกว่าตารางวิเคราะห์วรรณกรรม หรือ literature matrix ง่ายๆเลยนะฮะ เราจะสร้างตารางขึ้นมาเพื่อสกัดข้อมูลสำคัญจาก paper แต่ละฉบับ เช่น ใครเป็นคนทำ ใช้วิธีการอะไร ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นชื่อเทคนิคเฉพาะทางอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วผลที่ได้มันเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยคือคอลัมน์สุดท้ายครับ ข้อจำกัดของงานนั้นคืออะไร พอเราทำแบบนี้ปุ๊บนะ มันจะทำให้เราเปรียบเทียบทุกอย่างได้ง่ายขึ้นมาก แล้วก็จะเริ่มเห็นช่องโหว่ชัดขึ้นมาทันทีเลย มาถึงจุดพีคของการสืบสวนแล้วครับ หลังจากที่เราเอาหลักฐานทั้งหมดมาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบกันในตาราง เราจะเริ่มเห็นภาพครับ เหมือนต่อจิ๊กซอว์แล้วมันมีชิ้นส่วนที่หายไป ซึ่งไอ้ชิ้นที่หายไปนี่แหละครับ ที่เราเรียกกันเท่ๆว่าช่องว่างของงานวิจัยหรือ research gap บอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ คือการเจอคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ นี่แหละครับ คือโมเมนต์ที่ต้องตะโกนว่ายูเรกาออกมาดัง ๆ เลย ประโยคทำนองนี้เลยครับ อย่างในตัวอย่างที่ว่า งานปัจจุบันยังขาดการทดสอบในบริบทมหาวิทยาลัยไทย ประโยคสั้นๆ แค่นี้ แต่มันคือบทสรุปที่ตกผลึกมาจากการสืบสวนทั้งหมดของเรานะฮะ มันชี้เปรี้ยงลงไปเลยว่าช่องว่างมันอยู่ตรงไหน และประโยคแบบนี้แหละ ที่จะกลายมาเป็นเหตุผลที่โคตรจะหนักแน่น ในการที่เราจะทำงานวิจัยชิ้นใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า การเจอ research gap เนี่ยมันไม่ใช่ทางตันนะ แต่มันคือเส้นสตาร์ทครับ เป็นจุดปล่อยตัวที่จะทำให้งานของเราโดดเด่น มีความหมายและไม่ซ้ำใครอย่างแท้จริง เอาละครับ พอเรามายืนอยู่ที่เส้นสตาร์ทแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวิ่งไปทางไหนต่อละ่ะ ขั้นตอนนี้แหละครับ ที่เราจะเปลี่ยนบทบาทกันนิดหน่อย จากนักสืบมาเป็นเหมือนสถาปนิก เราจะเริ่มสร้างสำนวนคดี หรือพูดง่ายๆก็คือ วางแผนงานวิจัยของเราให้ชัดเจน ผ่านสิ่งที่เรียกว่ากรอบแนวคิด หรือ conceptual framework มันก็เหมือนการวาดแผนที่นำทางเราไปสู่การค้นพบนั่นแหละครับ ซึ่งกรอบแนวคิดเนี่ยไม่ต้องไปคิดให้มันซับซ้อนเลยนะครับ เอาแค่เป็นแผนภาพง่ายๆ ที่โชว์ให้เห็นขั้นตอนการทำงานของเราแบบเป็นระบบ จากข้อมูลนำเข้าหรือ Input ผ่านกระบวนการต่างๆ ไปจนถึงการประเมินผลหรือ evaluation ตอนท้ายสุด สิ่งสำคัญคือแผนภาพทั้งหมดนี้ต้องถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ และก็เพื่ออุดช่องว่างของงานวิจัยที่เราเพิ่งเจอมานั่นเองครับ ทีนี้มาดูข้อผิดพลาดที่คนทำกันบ่อยมากๆ เทียบกับวิธีแก้ที่ถูกต้องกันดีกว่า สิ่งที่ผิดก็คือการเขียนสรุปงานวิจัยของคนอื่นไปเรื่อยๆ เหมือนลิสต์รายการซื้อของ อ่านแล้วไม่เห็นภาพอะไรเลย แต่วิธีที่ถูกคือการร้อยเรียงเบาะแสทั้งหมดให้มันกลายเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามครับ เพื่อนำเสนอข้อโต้แย้งที่มันทรงพลังจริง ๆ ว่าทำไมงานวิจัยชิ้นใหม่ของเราเนี่ยมันถึงจำเป็นต้องเกิดขึ้นมา และสุดท้ายครับ ก่อนจะปิดคดี ลองเอา checklist นี้ไปตรวจสอบสำนวนของเราเป็นครั้งสุดท้ายกันหน่อยว่า เราอธิบายกลยุทธ์การค้นหาไว้ชัดเจนไหม จัดกลุ่มการวิเคราะห์ตามธีมหรือยัง ชี้ช่องว่างวิจัยได้คมพอหรือเปล่า แล้วกรอบแนวคิดของเรามันเชื่อมโยงกับช่องว่างนั้นจริงๆไหม และแน่นอนการอ้างอิงต้องเป๊ะนะครับ ถึงตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีสวมบทบาทเป็นนักสืบงานวิจัยกันไปแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดก็คือ แล้วปริศนาชิ้นต่อไปที่แต่ละคนอยากจะลงมือไขด้วยตัวเองเนี่ยมันคืออะไรกันนะ ขอให้สนุกกับการสืบสวนครั้งใหม่นะครับ